สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ กล้วยโค่นนะคะ เสียดายมากเลย เนี่ย หวีสวยมากเลยเพิ่งตัดปลีไปได้เดือนกว่าๆเองนะคะ หวีใหญ่มากๆเลยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบหกลูกนะคะ เครือใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดหวี แปดหวีเสียหมดเลยนะคะ โหทับ หักหมดเลยพริก นี่ค่ะ นี่คือผลพวงของ ลมพายุนะคะ โอ้ย ลืมเอามีดมา โหหักหมดเลยพริก นี่ค่ะ ต้น ทับพริกหมดเลยนะคะ พริกจินดา กิ่งหักหมดเลยนะคะเละเลย ดีนะว่าไม่ทับต้นมะนาว แล้วก็พริกต้นนี้ก็ มาเก็บไปแล้วนะคะก็ยังเหลือ เม็ดแดงๆจะเก็บไว้ทำพันธุ์สักสองสามเม็ด มะเดื่อฝรั่งของบ้านไร่วังพยอมก็ เริ่ม เริ่มจะแก่อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้แมลงจะเยอะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ห่อนะคะ แม้แต่ต้น ทานตะวันเม็กซิโกนะคะโคนเง่ายกเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะล้มเลยนะคะอุ้ยมดด้วย สงสัยจะต้องฟันทิ้งแล้ว โชคดีนะที่บอนไม่ไม่หักนะคะ เพราะว่าตอนนี้บ้านไร่พยอมเอามาตั้งไว้กับพื้นดินแล้วนะคะ ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยดีนะคะ วันนี้เป็นอะไรโทรศัพท์ สีไม่สวยเลย อันนี้ก็ ตอนนี้ลมก็ยังพัดอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยพามาชมนะคะ ก็นึกท้อใจเหมือนกันนะคะกล้วยหักเสียดายมากเลย สำหรับต้นขึ้นช่ายที่บ้านไร่วังพยอมได้ มาชำใหม่นะคะก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะคะ ก็ปักไปห่างพอสมควร วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็พาเพื่อนๆมาชม ไม้สวยๆไปพลางๆก่อนนะคะ เห็นกล้วยหักโค่นนะคะ หลายเครือในสวนก็โค่นเยอะนะคะ ก็ท้อแท้ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่รู้จะป้องกันยังไงเพราะว่าถึงเราจะเอาไม้ค้ำนะคะ เขาก็โค่นหักตรงไม้ที่ค้ำเลยนะคะ เพราะว่าลมแรงมากๆเดินมาตรงนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงเขียดนะคะ เสียงเขียด เขาเรียกเขียดอะไรนะเขียด เขียดแล้วหรือเขียดอะไรสักอย่างนะคะ ก็พามาดูธรรมชาตินะคะ ในวันนี้นะคะนี่ค่ะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้เป็นบอนกระดาษนะคะที่คุณป้าประภัยศรีส่งมาให้นะคะ ตอนนี้ใบก็จะถึง หลังคาสแลมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่ปูนอนได้เลยนะคะนี่ค่ะ ดูมือกับใบนะคะ ประมาณ สองสาม ฟุตได้นะคะนี่ค่ะ บอนกระดาษยักษ์นะคะ ส่วนต้นนี้โอ้โห อะไรกินใบอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นต้น มันสาคูแดงนะคะของ คุณต้น ช่องอีสานไทยแลนด์นะคะนี่ค่ะ ต้นก็สูงเทียมกันเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ปลูกไว้ใน ในเรือนเพาะชำนะคะ ส่วน ข้างนอก บ้านก็ปลูกเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ยังอยู่ในเรือนเพาะชำที่ยังเหลืออยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นบอนกระดาษนะคะ อันนี้เป็นของ บ้านเราพยอมไม่รู้จักนะคะเขาบอกว่าบอนกระดาษก็บอนกระดาษหรือว่าจะเรียกว่าพญาจงอางอะไรสักอย่างนะคะ ลำต้นเขาจะลายนะคะ จะมองไม่เห็นเลย เนี่ยค่ะใบเขาก็ใหญ่นี่ค่ะใบสูงสุดแล้วนะคะค้ำหลังคาแล้วนะคะ นี่ค่ะจะให้ดูใบเขานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่อุ้ย บัง บังใบนะคะนี่ค่ะอันนี้ใบสูงสุดหลังคาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นบอนแล้วต้นนี้แล้วบ้านไร่วังพยอมบอกได้เลยเตี้ยไปถนัดนะคะบ้านไร่วังพยอมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะคะ และนี่ค่ะสูงสองร้อยเมตรนะคะ สูงมากๆเลย สองร้อยเซนติเมตรนะคะขอโทษค่ะไม่ใช่สองร้อยเมตร ส่วนอันนี้ก็เป็น บอนสิงหโมลานะคะเป็นสมุนไพรนะคะนี่ค่ะ นี่ก็ต้นสูงเหมือนกันนะคะพอๆสูสีกันเลยนะคะกับบอนกระดาษนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ลำต้นสวยมากๆเลยนะคะ แต่มีหนามนะคะ ว้าวเขามีหน่อเล็กออกมาแล้วนี่นา ใบเล็กเขาสวยนะคะ แต่เขาจะแปลกนะคะใบเขาจะชูแหงนขึ้นนะคะเขาจะไม่ห้อยลงเหมือนกับ ใบไม้ทั่วไปนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ นี่ค่ะปลูกไว้สองต้นนะคะใบอุ้ยอะไรกินใบแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็น ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ อันนี้หมาเข้ามานอนนะคะจะต้องใส่จะต้องหวดแล้วก็หาที่ปลูกใหม่นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นบอนกระดาษนะคะ ดูนะคะแขน แขนกับลำต้นของ บอนกระดาษนะคะใหญ่มาก นี่ค่ะ ลำต้นเขาใหญ่มาก โอ้ว่าจะเอาต้น จะเอาต้นมาดันต้นนี้ไปปลูกยังไม่ได้ไปปลูกนะคะ เอาไปปลูกไว้บ้างแล้ว วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ไม้สวยๆแล้วก็แวะมาดู โหมีเพี้ยแล้วนี่นาเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาน้ำหมักมาฉีดได้แล้ว เดี๋ยวต้องมาริดใบก่อน <coughs> ริดใบให้บางๆแล้วค่อยฉีดน้ำหมัก ไม่งั้นเดี๋ยว เสียอีก นี่ค่ะ ต้นสูงมากๆเขาโห ใบหนาหน้าแกงใบอ่อนๆแบบนี้หน้าแกงจัง วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม พืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ประดับแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ